สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ปี 2567 นะคะ เป็น guideline ให้กับเจ้าชะตาฟังคร่าวๆ ซึ่งแน่นอนว่าคุณจะต้องฟัง เดือนต่อเดือน เดือนต่อเดือนด้วย เพื่อที่จะไป เขาเรียกว่าเป็นรายละเอียดที่ลึกลงไปกว่า guideline ทิศทางดาว ในช่วงระยะเวลานี้ว่าคุณจะรู้ว่าคุณจะ รู้ดาวรู้ทิศอ่ะมันพลิกชีวิตได้นะคะในทางปฏิบัตินั้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยต้องบอกว่าปี 2567 เนี่ย เป็นปีแห่งการกำเนิดมังกรที่ไม่เหมือนเดิม เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ก็จะริเริ่มบุกเบิกในสิ่งที่ไม่เคยทำพฤหัสบดีช่วงต้นปีจนถึงเดือนเมษาเนี่ยนะคะยังอยู่ในภพเรือนพันธุ นะคะพฤหัสบดี สี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะพฤหัสยังคงคุ้มครองดวงชะตาโดยเฉพาะหลัง8เนี่ยเริ่มมีพละกำลังมากขึ้นเพราะฉะนั้นจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยทำอะไรต่างๆในช่วงระยะเวลาตั้งแต่8มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยเริ่มเกิดโชคลาภเริ่มเกิดพลังงานดีเริ่มประสบความสำเร็จในอาชีพการงานบางท่านมีเรื่องของช่องทางการงานขึ้นมาเห็นชัดเห็นช่องทางเห็นทางสว่างว่าเนี่ยจะสามารถทำงานตรงนั้นตรงนี้ไปได้ตลอดรอดฝั่งและเป็นปึกเป็นแผ่นบางคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เริ่มดี เริ่มมั่นคงขึ้นบางคนในช่วงระยะเวลาของต้นปีจนถึงเมษาเนี่ยมีโอกาส ได้ไปเกี่ยวพันกับเรื่องของมรดกได้ไปจัดการกับเรื่องของมรดกซึ่งถามว่าจะได้เยอะได้มากได้น้อยไม่ได้ขัดแย้งกับคนในครอบครัวหรือไม่เดี๋ยวไปดูรายละเอียดลึกๆในต่อเดือนนะคะช่วงการทำนายต่อเดือนคือแต่แอดว่าในดาวรวมเนี่ยมันมีโอกาสได้รับการแบ่งสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินมรดกจากคุณพ่อคุณแม่นะคะพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนพันธุนะคะก็เรียกว่าสิ่งดีๆเนี่ยมันยาวต่อเนื่องมาโดยเฉพาะในเรื่องของบ้านรถที่ดินทรัพย์สินหรือความมั่นคงในชีวิตของคุณในเรื่องของการเงินเนี่ยมันทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยหายใจโล่งสบายมาตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นมังกรในช่วงต้นปีเนี่ยเขาเรียกว่าดีต่อเนื่องยังมีเรื่องของความสำเร็จเรื่องของงานของตำแหน่งที่เห็นเส้นทางที่ดีขึ้นชัดเจนระยะเวลานี้บางคนได้โยกย้ายได้ขยับขยายนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะได้ไปอยู่บ้านพักใหม่ที่ดินใหม่มีโอกาสปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องบ้านช่องใหม่คือมันทิศทางมันดีขึ้นน่ะบางคนในช่วงระยะเวลานี้ก็ศึกษาหาความรู้นะคะไปลงคอร์สไปเรียนเพิ่มไปอบรมเพิ่มนะคะทำให้เกิดเรื่องของการยอมรับในคุณวุฒิใน ชื่อเสียงของเจ้าตาในช่วงระยะเวลานี้เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของคุณ มังกรเนี่ยถ้าอยากจะทำการลงทุนหรือทำสิ่งใหม่ๆหลังเมษาทำได้ไหมต้องบอกว่าทำได้มันมีหลายเรื่องนะคะที่เจ้าตาไม่เคยทำอย่างเช่นแอดบอกว่าหลังเมษาเนี่ยพฤหัสจะขยับเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะปุตตะคือเรื่องของการทำงานใหม่ๆพระศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องของการงานด้วยเพราะฉะนั้นพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะก็แฝงเรือนการงานสิ่งที่อาจจะบอกก็คือพระฤหัสเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนศุกร์เนี่ยถึงแม้จะเป็นคู่วิชาการเหมือนเจ้าตากำลังศึกษาหาความรู้หรือทำอะไรใหม่ๆก็ตามแต่แอดมองว่ามันเป็นการดึงดูดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยพฤหัสในเรือนพฤษภเนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งคู่วิชาการแต่เวลาแฝงเรือนเข้ามาในเรือนกัมมะตัวพฤหัสที่อยู่ตรงนี้เป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ทวีโชคทวีทรัพย์ดึงเงินดึงทองมาให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะจังหวะนี้ถ้าอยากจะทำอะไรหลายเรื่องที่คุณไม่เคยทำจะใช้สื่อออนไลน์จะทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารการเขียนการคิดการพูดการเป็นพิธีกรสื่อสารมวลชนหรือทำอะไรที่มันต้องเกิดเรื่องของการเจรจาต้องบอกว่าเจ้าชะตาถ้าไม่เก่งก็ไปเรียนรู้เพิ่มนะคะทดลองทำในสิ่งที่คุณอยากทำมานานแต่คุณรู้สึกว่ามันจำกัดกรอบตัวเองเหลือเกินขอให้คุณทำเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ในเกณฑ์ชะตาดวงชะตาที่ให้คุณกับชาวลัคนาราศีมังกรเยอะมากมันออกในทิศทางที่ค่อนข้างเด่นมีชื่อเสียงเกิดความสำเร็จนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานไกลๆก็ได้นะก็มีโอกาสเหมือนกันทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันมองว่ามังกรอาจจะไม่เคยขยับเลยนะแล้วแอดจะเป็นใครที่ไปพูดให้มังกรขยับมังกรเป็นคนที่อนุรักษ์ความคิดของตัวเองแต่ช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกว่าดาวออกจากความเป็นปทุมเกณฑ์แล้วกำลังเข้าสู่ภาวะของธรรมเกณฑ์ถามว่าภาวะของธรรมเกณฑ์แล้วประกอบกับพระเสาร์ทับเรือนกระดุมพระเนี่ย งานต่างๆเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะแต่เกิดความมั่นคงแต่เกิดความดีลัคนาราศีมังกรมีเรื่องท้อไหมท้อแน่นอนลัคนาราศีมังกรท้อแต่คุณจะอึดคุณจะบึกบึนสิ่งที่อยากให้ระวังคือเป็นช่วงที่เจ้าชะตาในระยะเวลานี้พระเสาร์อยู่ในเรือนนี้คุณไม่เกรงใจอะไร ไม่เกรงกลัวอะไรพระฤหัสอยู่ในเรือนปุตตะมฤตยูในเรือนปุตตะพระราหูอยู่ในเรือนสหัชชะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่ เกิดความมั่นคงในตัวเองไม่กลัวอะไร แต่ความไม่กลัวนี่แหละแอดมองว่าต้องควบคุมตัวเองให้ดี พอควบคุมตัวเองได้ดีทำทุกอย่างไปทีละขั้นหลายๆอย่างมันเกิดภาวะกดดันของเจ้าชะตาตามลักษณะของพระเสาร์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เกิดความกดดันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรอบคอบรัดกุมในการใช้ภาษาเพราะภาษาของเจ้าชะตาในปีหน้าก็ยังทิ่มแทงคนตายอยู่ดีเพราะราหูไปทับเรือนสหัชชะเจรจาเมื่อไหร่เขาเรียกว่าได้รบนะคะดังนั้นเนี่ยรบทุกครั้งชนะไหมก็ต้องบอกว่าชนะเพราะมันก็เข้าสู่ภพเรือนปุตตะคือสามารถทำในสิ่งต่างๆที่ตัวเองอยากทำได้ดั่งใจ ดังนั้นลัคนาราศีมังกรในปีหน้าจึงต้องควบคุมตัวเองให้ดี ควบคุมปากให้ดีทำทุกอย่างก็เป็นค่อยไปทำทีละขั้นตอน อย่าทำรวบหลายๆขั้นตอน อย่าไม่ศึกษาก่อน เพราะมันอาจจะเกิดผลที่มันตรงกันข้าม ดังนั้นอดทนกัดปาก รอบคอบรัดกุม อย่ามองทุกอย่างมุมเดียว และเป้าหมายทุกอย่างของมังกรจะคลี่คลายและประสบความสำเร็จได้นะคะ อย่างที่แอดบอกในตอนแรกว่าพฤหัสของคุณเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนที่5ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าธรรมเกณฑ์ เจ้าชะตาจะได้รับผลดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคและในเรื่องของธุรกิจบันเทิงเกิดความมีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นงานออนไลน์ งานต่างๆที่ผ่านช่อง YouTube ผ่าน TikTok ผ่านอะไร มันประสบความสำเร็จได้ทำให้เกิดชื่อเสียงที่ดี มีหนทางใหม่ๆให้คุณเข้ามาเลือกเพิ่มเติมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะหน้าที่การงานรายได้เนี่ยมฤตยูในเรือนปุตตะ และไปเจอกับพฤหัสเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยก็ต้องบอกว่าให้ผลดีในเรื่องของการงานลึกลับ มันไปเจอมฤตยู งานซับซ้อน งานมืด งานใต้ดิน งานผิดกฎหมาย งานใต้โต๊ะ ได้เงินได้ทองในช่วงนี้ด้วยนะคะ หรืองานไม่เปิดเผย งานลี้ลับลึกลับ งานศาสตร์ลึกลับ งานลำบาก งานที่ไปต้องกันดาร ยากลำบากไปอยู่บนแท่นขุดเจาะน้ำมันก็นี่ก็คือดาวมฤตยูเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นมฤตยูเจอกับพฤหัสในเรือนปุตตะสำหรับบางท่านก็มีโอกาสได้เรื่องของบริวารที่ดี บริวารที่มาแนะนำให้เจ้าตาประสบความสำเร็จ จังหวะนี้ผู้ใหญ่ก็มีความคิดที่ทันสมัยขึ้น เพราะดาวผู้ใหญ่เข้าสู่ภพเรือนปุตตะคือทันสมัย ก็จะยอมรับเจ้าตาในสิ่งที่เจ้าตาทำใหม่ๆ เขาจะหนุนหลัง ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่เฮ้ยสร้างตัวสร้างหลักฐานได้นะมังกร บางทีแอดจะต้องบอกให้ชาวลัคนาราศีมังกรต้องได้คิดนิดนึงว่าการที่พฤหัสไปกุมกับมฤตยูในเรือนปุตตะ บางครั้งอย่าหุนหันเอาแต่ใจนะคะ อย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ บางทีต้องรอผู้ใหญ่เพราะเขาอาจจะฟังคุณแล้วตามไม่ทัน เขาช้าเนี่ย ขอให้คุณใช้พฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนหัวใจคุณและคิดแบบพฤหัสคิดแบบนักปราชญ์มีมุมมองความคิดที่เป็นบวกเสมอ แน่นอนว่ามันจะก่อร่างสร้างตัวให้เจ้าตากลายเป็นผู้นำ เป็นนักบริหารที่เก่งมี EQ ดีกดข่มอารมณ์ที่ร้อนของตัวเองใช้เหตุและผลได้นะคะ ดาวเสาร์เจ้าเรือนวาสนาตัวเองเนี่ยทำในช่วงระยะเวลานี้ก่อให้เกิดความสำเร็จได้ ก่อให้เกิดเรื่องเงินทองได้ ตัวเจ้าตาก็จะมีลักษณะที่โดดเด่นในช่วงระยะเวลานี้ว่ามักจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการกุศลมากกว่าปกติ ดาวพฤหัสในภพเรือนที่5จะมีอิทธิพลที่สะเทือนไปถึงภพเรือนที่1คือตนุลักษ์ และภพเรือน ที่9นะคะเมื่อมันไปกระทบกันอย่างเงี้ยนะแทนที่ว่า จะส่งผลร้ายกับเจ้าชะตาแอดจะบอกเลยว่าการที่พฤหัสเนี่ย พบเจอกับมฤตยูในเรือนปุตตะหรือในเรือนตนุรักษ์คุณมีมฤตยูในเรือนสุภะคุณมีมฤตยูต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีของคุณแล้วหลังเมษายนมันพลิกกลับมาให้ประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ในการลงทุนหรือในการเดินทางไกลเลย นะคะคือถ้าอยู่ในสุภะมฤตยูในสุภะอยู่ในตนุนะคะหรืออยู่ในปุตตะประสบความสำเร็จดีแทบจะไม่มีพิษร้ายของมฤตยูในช่วงปีนี้เลยเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้นะคะ ท่าน มังกรบางคนเนี่ยโอกาสที่จะไปเรียนไกลไปเรียนเมืองนอกก็มาเหมือนกันโอกาสจะสอบชิงทุนทางการเรียนทางการงานได้เหมือนกันโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางการเมืองที่มันไม่คาดฝันก็ได้เหมือนกันโอกาสที่จะไปพบเจอใครปุตตะสุภะก็คือพระอาจารย์ หรือพระผู้ใหญ่หรือพระที่คุณนับถือก็ได้เหมือนกันบางคนอยากไปบวชก็ได้เหมือนกันเนี่ยในชีวิตนี้พระฤหัสเข้าสู่ภพเรือนนี้คุ้มครองดวงชะตาและส่งเสริมให้คุณพบกับสิ่งที่ดีๆไม่ว่าจะเป็นวิชาความรู้ผู้ใหญ่ที่ดีอะไรในทำนองเนี่ยแต่อาจจะบอกนะสุดท้ายแล้วเนี่ย เจ้าเรือนสุภาเนี่ยเดินแบบเกเรมากเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจึงต้องละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษและคุณถึงจะประสบความสำเร็จทางด้านวิชาความรู้การไปอยู่เมืองนอกหรือการเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของทางการเมืองนะคะไอ้ที่จะมาทำนายกันว่าชีวิตไม่มีโทษภัยเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เดินไปเตะโต๊ะเตะเก้าอี้ก็เป็นโทษภัยแล้วนะคะแต่การที่พฤหัสอยู่ในเรือนปุตตะนะเขาเรียกว่า3ฐานเลยครบ3ฐานแสดงว่าเจ้าชะตาเนี่ย แอดมองว่าพฤหัสเนี่ยมีโยกเกณฑ์ที่ไปพบเจอ กับดาวพระราหูคือโยกหน้าโยกหลังกันอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะสำเร็จในแบบปาฏิหาริย์สำเร็จในแบบที่ว่าตั้งอกตั้งใจทำมานานก็ไม่สำเร็จจนกระทั่งถอดท้อนะคะถอดใจท้อใจนะแต่ช่วงระยะเวลาที่มาพบเจอกันเนี่ยอย่างเงี้ยแอดมองว่าก็มีโอกาสที่จะพลิกผันทำให้เจ้าชะตาเนี่ยประสบความสำเร็จกันแบบว่า นะคะเพราะว่าพระราหูคือการเงินการเงินในปุตตะแสดงว่าการลงทุนอะไรใหม่ๆส่งผลให้เจ้าตาประสบความสำเร็จช่องทางใหม่ๆที่แอดบอกมันกำลังจะทำเงินให้เจ้าตาต้องมองว่ามันเกิดเรื่องของการประสบความสำเร็จทางด้านวิชาความรู้การเดินทางไกลไปต่างประเทศอย่างที่แอดบอกนะคะรวมถึงเรื่องของชื่อเสียงในการทำมาหากินมฤตยูกับพฤหัสเขาไปกระตุ้นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดมองว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่มีโอกาสประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงดาวปุตตะเนี่ย ดาวปุตตะคือดาวพระศุกร์อะ ชื่อเสียงในช่วงระยะเวลาใดชื่อเสียงดีชื่อเสียงร้ายเราต้องมาฟังกันในเรื่องของรายเดือนแต่มฤตยูอยู่ในปุตตะนี่ต้องบอกเลยว่าชื่อเสียงเสน่ห์อะไรเนี้ยก็มาเกิดการที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำมาหากินที่ค่อนข้างมากนะแล้วถ้าเกิดว่าดาวตนุรักษ์หรือว่าดาวพระเสาร์ของคุณอยู่ในเรือนกระดุมพระยิ่งคุณอายุมากยิ่งประสบความสำเร็จอย่างร่ำรวยแบบปาฏิหาริย์แล้วก็เรียกว่าไม่กลับมาจนอีกแล้วตั้งแต่ช่วง 45 ถึง 50 ขึ้นไประยะเวลานี้มันมีทิศทาง นะคะที่เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จจากดาวพระเสาร์ให้ทันในช่วงที่พระเสาร์อยู่ตรงนี้นะคะสิ่งที่อาจจะบอกก็คือการที่พฤหัสเข้าอยู่ในเรือนปุตตะเจ้าชะตาคิดว่าตัวเองฉลาด เก่งมีทิฏฐิมานะแล้วก็ไม่ฟังในสิ่งที่ผู้ใหญ่พูดตรงนี้ต้องระวังที่สุดเพราะคนที่ ชีวิตอันตรายที่สุดคือคนที่ไม่ฟังคำเตือนของผู้ใหญ่ที่เขาดูแลเรามานะคะบางทีคนที่ติติงไม่ได้เลยนั่นก็อันตรายพร้อมที่จะพังทลายด้วยนะคะในส่วนของเกณฑ์ของดาวราหูในดวงชะตาเนี่ยดาวพระราหูโคจรในราศีเมษภพเรือนสหัชชะเจ้าชะตาจะใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียเพราะฉะนั้นแอดถึงเตือนในเรื่องของระวังอัตราที่สูงขึ้นมีทิฐิมานะและก้าวร้าวกับผู้ใหญ่ไงเพราะช่วงระยะเวลานี้จิตใจนักเลงใจใหญ่ในเรื่องของการเข้าสังคมเข้าสมาคมการคบหาเจรจากับเพื่อนการลงทุนการติดต่อนะคะช่วงระยะเวลานี้ก็จะพบเจอกับทั้งผู้ใหญ่ที่แบบใจถึงพึ่งได้คนใหญ่คนโตพ่อค้านักการเมืองผู้มีอิทธิพลไอดอลของคุณคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะเป็นจังหวะที่ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเข้าไปสู่ภพเรือนสหัชชะและสหัชชะไปเป็นปุตตะหลังเมษายนเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสค่ะว่าช่วงระยะเวลาหลังเมษายนเจ้าชะตาจะเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมหรือการเปลี่ยนแปลงในการพบเจอผู้คนคบหาสมาคมกับผู้คนต่างๆดังนั้นเจ้าชะตาจะเป็นบุคคลประเภทประสาน10ทิศนะคะพฤหัสเนี่ย อาจจะช่วยเก็บปากพระราหูส่วนพระราหูเนี่ยก็บอกพระฤหัสว่าเฮ้ยจะเป็นแค่แบบเรียนไม่ได้จะเป็นแค่ทฤษฎีไม่ได้ต้อง ปฏิบัติต้องเป็นหัวหน้าเขาให้ได้ต้องเป็นคนจิตใจกล้าแข็งให้ได้ดังนั้นพระฤหัสกับพระราหูที่เขาสะท้อนกันอยู่ในมุมที่เขาเรียกว่าโยกหน้าโยกหลังเนี่ยทำให้เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้เกิดเรื่องของการติดต่อสื่อสารทิศทางชีวิตค่อนข้างดีขึ้นทำตัวเป็นนักประสาน10ทิศเอาดีได้ทั้งเรื่องของการพูดการเจรจาการประมูลงานการเข้าสังคมงานตัวแทนงานนายหน้าเนี่ยบอกเลยว่าถ้าอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างพระฤหัสผู้ใหญ่จะให้คุณนะคะแล้วให้คุณในแบบแนะนำคุณต่อๆกันมาเจ้าชะตามีโอกาสอะไรคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ประโยชน์จากการคบหาสมาคมดังนั้นอารมณ์ของเจ้าชะตาในระยะเวลานี้แอดจึงข่มว่าอย่าสร้างศัตรูประสาน10ทิศชีวิตจะก้าวหน้าสิ่งที่เคยร้ายจะกลายเป็นดี แต่ถ้าเจ้าชะตาเอาแต่มันปากดีนะชีวิตจะพังง่ายเพราะราหูทับเรือนสหัสสะพูดจาไม่ลดละถอยล่นให้ใครดังนั้นก็จะไม่ได้รับอะไรเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินดาวการเงินโคจรทับเรือนกระดุมพระเจ้าชะตายังคงมุ่งมั่นเหมือนปีที่แล้วแหละส่วนจะได้จะมากจะน้อยก็ต้องไปดูดาวลาภผลดาวต่างๆในช่วงปีหน้าซึ่งแอดบอกเลยว่าดาวลาภผลเดินผิดปกติยาวมากดาวลาภผลของคุณคือพระอังคารเนี่ยเดินปกติแค่ช่วง5สิงหาถึง5พฤศจิกายนนอกนั้นเสิร์ชมนพักรวมกันแล้วแอดเรียกว่า เซโรงังแทบจะตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นเรื่องโชคลาภและความสำเร็จเนี่ยแอดต้องบอกเลยในเรื่องของการเงินเนี่ยถามว่ามีไหมมันจะไปมีในช่วงของกลางปีหลังพระอังคารเริ่มสบายๆก็ประมาณที่แอดบอกไปนั่นแหละว่ามันเดินปกติช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีมังกรพระเสาร์ทับเรือนการเงินคิดมากวิตกกังวลอยากหาเงินให้เยอะๆเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีเรื่องของหนี้สินที่มันชนหลังอยู่นะคะแต่แอดกลับบอกเจ้าชะตาว่าเดินหน้าเพื่อนฝูงสังคมญาติมิตรพี่น้องในช่วงระยะเวลานี้ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองประเมินสถานการณ์การเงินของตัวเองให้ดีจัดการกับรายรับรายจ่ายนะคะจะได้ไม่เกิดปัญหาในอนาคตส่วนเรื่องของญาติมิตรพี่น้องเนี่ยจะมีปัญหาแค่เรื่องพัวพันเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญามรดกพกห่อมฤตยูในเรือนปุตตะและมีพฤหัสตามมาทับหลังเมษาเนี่ยมันมีโอกาสได้โชคลาภ นะคะมันมีโอกาสได้โชคลาภความสำเร็จก็ให้เด็กๆจับให้นั่นแหละนะคะแต่ว่า 2-3 เดือนก่อนปลายปีระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาที่มันจะเซ็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมันมีโอกาสผูกมัดทำให้บางทีเรามีโอกาสพลิกให้เราจากที่เป็นฝ่ายได้เปรียบกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบเพราะฉะนั้นก่อนที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะเซ็นอะไร จริงๆควรระวังตลอดปีแต่3เดือนสุดท้ายปลายปีต้องตรวจสอบให้มากรอบคอบให้เยอะเข้าไว้ช่วงกลางปีหลังช่องทางทำมาหากินใหม่ๆรายได้เสริมการลงทุนเป็นกอบเป็นกำรายรับรายจ่ายบางครั้งมันมาด้วยกัน นะคะมันเหมือนกับรายจ่ายในการลงทุนแล้วก็กำไรก็เอาไปลงทุนใหม่อันนี้ต้องเอาดีๆถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นการเงินคล่องขึ้นนะคู่ครองคนรักนำเรื่องของเงินทองมาให้บางคนทำงานมาจะได้ปรับเงินเดือนจะได้เรื่องของหนี้สินเก่าๆอยู่ดีๆเขาก็มีเขาเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะดีขึ้นมีจิตสำนึกดีขึ้นนะพวกหนี้เก่าๆเอามาคืนทำงานออนไลน์หรือการขายระยะเวลานี้ยอดปังมากการลงทุนของชาวลัคนาราศีมังกรไม่มีปัญหาคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนมีเรื่องของการเลื่อนขั้นก็จะได้ปรับเงินเดือนโชคลาภมาจากไหนสังคมเพื่อนฝูงเด็กบริวารสัตว์เลี้ยงสัตว์นำโชคนะวางแผนการเงินดีๆนะแอดย้ำอีกทีนึงไม่งั้น3เดือนสุดท้ายปลายปีลำบากน่าดูเลยนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักมฤตยูกับพฤหัสอยู่ในภพเรือนปุตตะความรักจะสดใสนะมีคู่ครองคนรักที่นิสัยเหมือนเด็กแต่เขาสติปัญญาดีนำพามาได้เรื่องของเงินทองความสำเร็จต่างๆให้เจ้าตาช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสที่จะวางแผนไปเที่ยวเมืองนอกกันกิจการการงานต่างๆเนี่ยถ้าเจ้าตาลุยจริงทำจริงริเริ่มจริงเนี่ยมีโอกาสทำด้วยกันรวมหุ้นมีโชคความสำเร็จประกอบกับพฤหัสหลังเมษาคนมีคู่ค่อนข้างดีได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวคนที่มีบุตรยากๆมฤตยูเข้าภพเรือนปุตตะบุตรยากมากเลยเหมือนช่วงระยะเวลานี้โชคชะตาฟ้าเปิดพฤหัสเดินเข้าไปทับเนี่ยมีจังหวะของพฤหัสต่อจากนี้ไปทำให้เจ้าตามีบุตรหลานและบริวารเพิ่มเติมด้วยแต่ทั้งหลายทั้งปวงมฤตยูก็ยังอยู่ก็ต้องดูแลเอาใจใส่คนที่ตั้งครรภ์ให้มากขึ้น เจ้าชะตาชาวลัคนาราศีธนูถามว่าทุกข์ไหมในปี 2567 ทุกข์เป็นเรื่องปกติเรื่องจุกจิกกวนใจมีมาตลอดปีค่ะโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่ และกับลูกน้องนะคะดาวพุธ กับผู้ใหญ่และกับลูกน้องสัตว์เลี้ยงบริวารต้องระมัดระวังเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเดินผิดปกติตลอดทั้งปีเป็นทั้งเจ้าเรือนอริและเป็นทั้งเจ้าเรือนสู่พระแน่นอนนะมันป่วนตลอดทั้งปีนะคะเจ้าชะตาเนี่ย ในเรื่องของลูกหลานบริวารเนี่ยหงุดหงิดกวนใจเจ้าชะตาบางทีขี้ใจน้อยพอขี้ใจน้อยก็จะพูดจาต่อว่าต่อขานอีกฝ่ายนะคะตัวเจ้าชะตาเนี่ยเอาจริงๆถ้าในดาวนี่ก็รักคู่ครองนะคะเสมอต้นเสมอปลายอยากจะให้เขาสนใจแต่บางทีเขาไม่สนใจนะเป็นส่วนใหญ่ของชาวลัคนาราศีมังกรนะไม่สนใจก็ไม่พูดนะคะก็ระมัดระวังไอ้การที่แบบว่าเวลาโมโหระวังปากของตัวเองตอนไม่พูดก็ไม่พูดเลยไงทีนี้ช่วงกลางปีไปแล้วเนี่ยสำหรับคนโสดแอดมองว่าก็มีโอกาสนะคะจะเกิดเรื่องของการมงคลสมรสคนโสดพบคนถูกใจแต่ถ้า เจ้าชะตาเนี่ยลักษณะของพฤหัสเป็นธรรมเกณฑ์ก็จะได้รับคนที่อายุน้อยกว่าหรือไม่ก็คนที่มีลักษณะเป็นเด็กมาเป็นแฟนกระชุ่มกระชวยภูมิใจในตัวคนรักคู่ครองนะคะก็ ดีค่ะทีนี้มันมีอีกเรื่องนึงคือมฤตยูในภพเรือนปุตตะนี่มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักด้วยมันไปตีบวกเสน่ห์ไปตีบวกความรุ่งเรืองไปตีบวกความคิดแปลกๆของชาวลัคนาราศีมังกรทำอะไรโดยไม่รู้ตัวทำอะไรโดยไม่มีเหตุผลทำอะไรโดยจริงๆก็จะเป็นแบบนี้7ปีตั้งแต่ปีก่อนที่มฤตยูเข้าเพราะฉะนั้นมังกรก็จะเป็นอีกลัคนาราศีหนึ่งที่แอดบอกว่าระมัดระวังบุตรหลานบริวารหรือคนอายุน้อยกว่าทำให้เจ้าชะตาเดือดร้อนในเรื่องของความรักนะคะบางทีในเรื่องของความรุ่มหลงเพราะมฤตยูเนี่ยโยกหน้าโยกหลังกับดาวพระราหู นะคะแต่ว่าในปีนี้ดีหน่อยในเดือนเมษายนเนี่ยพฤหัสเข้าตามมา มันก็เหมือนกับจะพักในเรื่องของความร้ายๆนะคะตัวเจ้าชะตาเนี่ยที่เคยมีไม่มีเหตุผลก็จะมีความเป็นผู้รู้ขึ้นมาแอดบอกแล้วว่ามฤตยูอยู่ในเรือนปุตตะมันมีชื่อเสียงแต่จะเป็นเรื่องชื่อเสียงของความเสียหายใช่ไหมคะเหมือนกับที่เราคุยกันในเพจวันนี้มีเรื่องเล่าไงกำลังเป็นข่าวอยู่เลยก็คือชื่อเสียงเสียหายด้วยคนที่อายุน้อยกว่าเพราะฉะนั้นอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในกฎในเกณฑ์ไอ้ที่ไหนมันอโคจรควรนอนพักผ่อนแล้วล่ะในวัยนี้นะคะไม่ไปทำอะไรแบบนั้นลูกเขาเมียใครบ้างก็ไม่รู้จะทำหรือไม่ทำมันเป็นอีกเคสหนึ่งเขาจะมา ขุดบ่อล่อปลาหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งผิดก็คือผิดละในช่วงระยะเวลานี้อุตส่าห์มีพฤหัสกำลังจะเข้าอยู่ในเดือนเมษาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณฟังแอดนะตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนเมษายังคงอยู่ในเกณฑ์ต้องระวังคนอายุน้อยกว่าทำให้เสียชื่อเสียงในเรื่องของความหลงงมงายในเรื่องของความชั่ววูบในเรื่องของอารมณ์ในความมฤตยูนะคะคุณจะคิดแปลกทำแปลกทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ นะดังนั้นก็ต้องระมัดระวังส่วนคนโสดก็เกณฑ์ธรรมเกณฑ์ก็มีโอกาสแต่งงานค่ะนะคะแต่ว่ามันแต่งงานแล้วไปอยู่กับเขาเลยปุบปับฉับพลันด้วยความเป็นมฤตยู นะคะส่วนเรื่องของสุขภาพเนี่ยแอดว่ามันมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือข่าวของเพื่อนฝูงคนสนิทญาติมิตรพี่น้องนะคะมีเกณฑ์เจ็บป่วยพลัดพรากจากกันหรือว่าพี่น้องของคุณเนี่ยมีจังหวะที่จะต้องเข้ามาพึ่งพาอาศัยหรือมีลักษณะที่ว่ามีปัญหาไม่ปรองดองกันทะเลาะเบาะแว้งกันจนกระทั่งมา รบกวนกันด้วยเรื่องของเงินทองตัดสินใจกันไม่ได้เจ้าชะตาเป็นคนเป็นตาเก๋อเป็นดาวตาเก๋อเป็นดาวตาเจต้องไปนั่งตัดสินใจให้สุดท้ายก็เป็นยังไงเข้าเนื้อนะคะ ลัคนาราศีมังกรแอดบอกแบบนี้นะมฤตยูอยู่ตำแหน่งนี้ตลอดทั้ง7ปี ดังนั้นต้องถือศีลถือธรรมะนะดาวลักษณะแบบนี้เดี๋ยวจะทำให้เจ้าชะตาเดือดร้อนมากๆได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ผิดศีลคุณไม่อะไรแอดบอกเลยว่า ทิศทางดีแม้แต่ในเรื่องสุขภาพมังกรยังไม่ค่อยเป็นอะไรในปี 2567 อะค่ะทิศทางดีไหมฟังแอดมินแล้วการลงทุนไม่มีปัญหาทำงานออนไลน์ยอดก็จะเข้ามาปังโชคลาภมาจากเพื่อนฝูงสังคมนี่มันดีสุดๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูเกณฑ์ตลอดทั้งปีในลักษณะเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนที่มันเจาะรายละเอียดลึกลงไปอีกแล้วตามดาวทีละดวงเพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งเข้ามาฟังกดติดตามไว้นะคะแล้วจะได้ พูดคุยได้ฟังดวงดาวของตัวเองแบบเจาะลึกอย่างกับแอดไปนั่งทำนายดวงเฉพาะตนให้คุณเลย ขอบพระคุณที่ฟังมาจนถึงนาทีนี้ช่วงระยะเวลานี้แอดไม่ขออะไรมากขอให้ช่วยแชร์1คน1แชร์นะคะเพราะช่วงระยะเวลานี้ถูกปิดการมองเห็นอยู่นะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับการ support ทุกช่องทางแอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างในปี 2567 อยากจะทำอะไร อยากจะคิดหวัง อยากจะตั้งใจอะไรขอให้ประสบความสำเร็จ ส่วนในปี 2566 ที่จะจบไป ก็ขอให้ได้ขอให้โดนโชคลาภความสำเร็จที่มุ่งหวังที่ตั้งใจไว้สมใจในทุกประการ และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ